เช้านี้มีธรรมะที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝาก กัลยาณมิตรทุกๆท่าน เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องหนึ่งในพุทธศาสนา เรื่องนั้นก็คือเรื่องของกิจ กิจที่ควรทำในอริยสัจสี่ นะ ตอนนี้กิจคืออะไรคือหน้าที่ในอริยสัจสี่เนี่ย มีหน้าที่อย่างไร หน้าที่ของกิจ รวมเรียกว่า ไตรปริวัติ นะไตรปริวัติแปลว่าสามรอบ นะสามรอบแล้วมีสิบสองอาการ หมายถึงรอบสามอาการสิบสองในอริยสัจ นะ ตอนนั้นผู้ที่รู้อริยสัจสี่ที่แท้จริงเนี่ย รู้แล้ว พ้นทุกข์ได้แล้วเนี่ยจะต้องประกอบด้วยญาณสาม และอาการสิบสองนี้ นะ ส่วนคนสามัญที่รู้นั้นเป็นเป็นแค่ความจำ ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง นะยัง ปฏิบัติตามที่รู้ไม่ได้ นะ ตอนนี้ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสในเรื่องของรอบสามอาการสิบสองนี้ไว้นะ ก็คือกิจที่จะต้องทำจะมีอยู่สามประการ นะประการที่หนึ่งที่เรียกว่าสัจจญาณ ประการที่สองเรียกว่ากิจญาณ และประการที่สามเรียกว่า กตญาณ นะสัจจญาณคืออะไรสัจจญาณก็คือความรู้ในเรื่อง นั้นๆนะ ส่วนกิจญาณก็คือกิจที่ต้องทำในเรื่องนั้นๆและกตญาณคือเป็นความ รู้ว่า ได้ทำแล้วสำเร็จแล้วปรากฏแล้วนะ ตอนนี้เรื่องของทุกข์ ประการที่หนึ่งคือทุกข์ นะ เราต้องมีความรู้ว่าอะไรคือทุกข์ นะนั่นคือสัจจญาณนะ ส่วนกิจญาณของคำว่าทุกข์ก็คืออะไรทุกข์ต้องเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ นะนั่นคือกิจญาณ และสัจจกตญาณของทุกข์คืออะไร ก็คือ เมื่อได้กำหนดรู้แล้วซึ่งทุกข์นั้นนะนั่นเป็นกตญาณ นะนี่คือในในในเรื่องของทุกข์ ตอนนี้ในเรื่องของสมุทัยนะคือเหตุให้เกิดทุกข์นะจะต้องมีความรู้ว่า สมุทัย คืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไร นะนั่นคือสัจจญาณ และกิจญาณของสมุทัยก็คือสมุทัยเป็นสิ่งที่ ต้องละ นะ และกตญาณของสมุทัยคือ ได้ละแล้วสำเร็จแล้วนะนั่นคือนั่นคือในส่วนของสมุทัย ในในส่วนของนิโรธคือความดับ ต้องมีความรู้ว่า อะไรคือความดับทุกข์ นะ และกิจญาณของนิโรธคือ นะนิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งขึ้นในจิต และก็กตญาณก็คือได้ทำให้แจ้งแล้วนะ ส่วนประการสุดท้ายคือคำว่ามรรคมรรคคือข้อปฏิบัติ ให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นจะต้องรู้ว่ามรรค เป็นอย่างไรนะหน้าตาของมรรคเป็นอย่างไรมีประการใดบ้าง และกิจญาณของมรรคก็คือ มรรคต้องทำให้แจ้ง นะให้เกิดให้มีให้ได้ นะและก็กตญาณของมรรคก็คือ ได้ทำให้แจ้งแล้ว นะ นี่คือรอบสามอาการสิบสองนะ เป็นกิจที่ควรทำที่ต้องทำในอริยสัจนะเมื่อทำสำเร็จแล้วก็จะรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว นะเมื่อหลุดพ้นแล้ว นะก็จะมีญาณอย่างรู้ว่าพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วนะกิจที่ต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีกแล้วนะ นะนี่คือ กิจในอริยสัจสี่นะที่เรียกว่ารอบสามอาการสิบสอง นะได้นำมาฝากกันให้ไปใคร่ครวญกันนะ นี่คือธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ที่นำมาฝากกันขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป นะและที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ